แบบฝึกหัดเกี่ยวกับค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุด ให้นักเรียนทำข้อ 1 กับข้อ 3 2 ข้อพอวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้น 6/1 กับ 6/3 ก็จะเหมือนกัน ให้การบ้านเหมือนกันนะครับ ดูข้อ 1 ข้อ 1 ทำความเข้าใจโจทย์ก่อน ราคาสินค้าที่คนหนึ่งขายได้แค่นี้ดังสมการ ให้สมการมาแล้ว โดยที่ P นี่แทนอะไร ราคาสินค้าต่อชิ้น ชิ้นละกี่บาทนั่นเอง ทำความเข้าใจโจทย์ก่อน เนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้เขามีตัวแปรให้เราแล้ว เพราะขั้นแรกตรงสมมุติ เราก็ข้ามขั้นตอนไปเลย เหลือเพียงขั้นตอนการเขียนฟังก์ชัน อ่านโจทย์ต่อ ตัว x แทนอะไร ตัว x แทนจำนวนสินค้า เราค่อยๆเข้าใจสัญลักษณ์ไปเรื่อยๆ และตรงนี้สำคัญนะครับ ต้นทุนการผลิตสินค้า x ชิ้น เป็นแค่นี้ จงหา ขายยังไงที่ให้ได้กำไรมากสุด ภาษาพูดง่ายๆ การขายของเนี่ยกำไรคิดจากไหน เอาภาษาไทยธรรมดาก่อน ครูซื้อโทรศัพท์มา 300 ขาย 400
กำไรร้อยหนึ่ง
เอาทำไมตอบได้อ่ะ
ก็
เอาเงินทุนลบ
เงินต้นลบ
กำไรเราจะคิดจากอะไร
เงิน
ขายลบด้วย
ทุน
ทุน ภาษาง่ายๆธรรมดา กลับมาดูโจทย์ ขาย เราอยากจะเขียนเป็นฟังก์ชัน fx อ่ะ เราก็สมมุติให้อะไร fx แทนอะไร แทนกำไรจากการขาย เขียนก่อนสมมุติ ต่อไปเขียนฟังก์ชันกำไรก็คือ fx x ขายยังไงการขายเนี่ย โจทย์บอกว่าขายยังไง อ่านโจทย์สิ โจทย์บอกว่าขายยังไง โจทย์ขายคือสัญลักษณ์อะไรโจทย์ให้มา P เก่งมากนะครับ แต่ P เนี่ยเป็นราคาต่อชิ้น เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราขายคือ 100 ลบ 0.04x นี่ชิ้นเดียว แต่เราขายกี่ชิ้น เราขายชิ้นเดียวเปล่า ไม่ ขาย x ชิ้นก็คูณ x เข้าไป อันนี้คือขาย ต่อไปลบด้วยทุน เอ๊ะ ทุนเท่าไหร่ สินค้าครั้งเนี้ย 600 บวก 22x ลบด้วยทุนต้องมีวงเล็บหน่อยนะ 600 บวก 22x เสร็จหรือยัง แค่นี้เสร็จยัง 600 บวก 2x นี่ชิ้นเดียวหรือทั้งหมด อ่านโจทย์ดีๆ 600 บวก 22x นี่คือทุนชิ้นเดียวหรือทุนทั้งหมด คือทุนทั้งหมดแล้ว เห็นไหมครับ ต้นทุนในการขายสินค้า X ชิ้นเป็นแค่นี้ อ่านโจทย์แค่นี้นักเรียนต้องตีโจทย์ให้เห็นว่าอันนี้คือต้นทุนทั้งหมดแล้ว แสดงว่าตรงนี้ต้องคูณ x อีกตัวหนึ่งไหมเนี่ย ไม่ต้องแล้วนะครับงั้นลบออก ไม่ต้องเขียนแล้ว เสร็จแล้วแค่นี้ ที่เหลือนักเรียนก็น่าจะต้องมีการจัดรูปอย่างง่าย เปิด x ตัวนี้เข้าไปก่อน ก็เป็น 100x ลบ 0.04x กำลังสอง อันนี้เปิดเครื่องหมายลบเข้าไป ก็เป็นลบ 600 ลบ 22x จัดรูป เรียงดีกรีให้หล่อๆหน่อยเวลาดิฟจะได้ง่าย ดีกรี2คือลบ 0.04x กำลัง 2 100x ลบ 22x เอ๊ะ เหลือเท่าไหร่ 100 ลบ 22 เหลือ 78x ตัวเลขลบ 600 ทำให้ดูแค่นี้ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปคือต้องดิฟ หาค่าวิกฤต ตรวจสอบค่าสูงสุดต่ำสุด แล้วก็ตอบแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้แนะนำให้เพียงเท่านี้ เนื่องจากที่ทดไม่มีแล้ว